If you're reading this now, odds are I've already left.
สวัสดีค่ะชาวราศีตุลนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวราศีตุลซึ่งชาวราศีตุลนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก เอ่อซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีต่อใจก็น้อมรับพลังงานบวกๆ สิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็ปิดคลิป หรือไม่ก็ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลก็สามารถดูได้นะคะ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นเน้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่จะทำนายนั้น มันอาจจะเกิดกับคนบางคนหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของคุณ มันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้ามีมากก็อาจจะได้มาก ถ้ามีน้อยก็อาจจะได้น้อย เป็นไปตามบุญตามบุญที่คุณเคยสะสมไว้ในชาติที่ผ่านมาและก็ชาตินี้นะคะ เออ ผิดหวังซะแล้วเชียว เปิดขึ้นมามีความผิดหวังรอง มีความผิดหวัง มีความเศร้าใจ มีความวิตกกังวล มีความเครียด มีความซีเรียส นอนไม่หลับในเวลากลางคืน คุณอกหักรักคุด ผิดหวังในเรื่องของความรัก เศร้าหมอง เศร้าใจ เจ็บปวด ทุกข์ทรมาน กลางคืนอาจจะนอนร้องไห้คิดถึงคนรัก สำหรับบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะ ในช่วงจังหวะนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ The Moon ในกลางคืนคุณจะเป็นคนที่มีอีกบุคลิกภาพอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อาจจะ ในในหน้าในหลังอ้าวนี่ตรงหน้าตรงหลังอยู่ สำหรับบางคนบางท่านชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนั้นนะคะ ก็เป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่น มีความพร้อมเพรียง มีเรื่องราวของการมีฐานะทั้งการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักนะคะคุณมีครอบครัวที่มีฐานะ มีความสุขกับคนในครอบครัวอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา มีบ้านเรือน มีความอบอุ่น มีความสัมพันธ์กันที่ดี มีเงินทองใช้จ่ายอย่างไม่ขัดสนนะคะสำหรับชาวราศีตุลบางคนบางท่านนะคะ เอ่อส่วนสำหรับเรื่อง ราวบางคนบางท่านนั้นก็ชาวราศีตุลนั้นก็เป็นคนที่มีความที่อาจจะรู้จักประหยัดใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ หมายความว่าเป็นคนที่รู้จักคิดวางแผนในเรื่องของการใช้จ่าย มีการแบ่งส่วนเพื่อที่จะเป็นก้อนๆสำหรับการใช้จ่าย หนึ่งอาจจะออมไว้เผื่อเวลาฉุกเฉิน สองสำหรับการลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่าง หรือสามอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำเดือนใน ประจำเดือนในแต่ละเดือนค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอะไรก็ตามแต่นะคะ
ใจดี
หรือ
จังหวัด
อีกอย่างหนึ่งก็คือหมายความว่าเก็บเอาไว้สำหรับการพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของสำหรับบางคนบางท่านนะคะในชาวราศีตุลนะคะ
เราลงเดียว
แล้วที่ผ่านมานั้นก็หมายความว่าคุณก็มีหลักฐานมั่นคงแล้วนะคะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วสำหรับชาวราศีตุลชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มีความแบบความยุติธรรมมีความซื่อตรงนะคะ
แชร์ แชร์ วันนี้ต้องไปกินข้าวแล้ว
เป็นคนที่มีรูปร่างท้วมใหญ่เมื่อเล็กนั้นผอมแต่พอโตขึ้นก็จะอ้วนลำตัวและเอวเท่ากันเป็นคนตรงรักความยุติธรรมร่าเริงเจ้าชู้สนใจทางศิลปะและการท่องเที่ยวฉลาดคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณนะคะมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วคุณก็มั่นคงในอีกระดับหนึ่งแล้วไม่ขัดสนเรื่องใดๆนะคะมีบ้านมีงานการที่มั่นคงสำหรับคุณอาจจะทำงานบริษัทหรือทำงานในส่วนของราชการการงานของคุณก็มั่นคงมีครอบครัวแล้วก็โอเคอยู่กันแบบมีความสุขนะคะ เอ่อส่วนสำหรับบางคนบางท่านชาวราศีตุลนั้นนะคะก็เจอความรักที่มันประมาณว่า บางคนอาจจะมีรักซ้อนเข้ามาคุณมีความรักที่มีอยู่แล้วทั้งหมดเก้าถ้วยแต่คุณยังไม่เติมเต็มในเรื่องของความรักเพราะมันยังไม่ครบสิบคุณก็เลยพยายามหาให้มันเติมเต็มในชีวิตของคุณโดยการที่คุณอาจจะมีรักซ้อนหรือมีเมียเก็บหรือมีกิ๊กหรือมีบ้านที่สองที่สามของคุณคุณเป็นคนที่เจ้าชู้เพลย์บอยและก็คุณเป็นคนที่
ไม่ผ่านแฟนอยู่ตอนนี้
มีความอาจจะทำให้ คู่ของคุณต้องเจ็บปวดใจก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะคุณมีรักซ้อนหรือมีบ้านที่สองที่สามแต่บางคนบางท่านก็อาจจะเข้าใจกันหรือบางคนบางท่านนั้นก็อาจจะ ไม่มีใครหรอกนะที่อยากจะมีบ้าน ไอ้สามีไปมีบ้านที่สองอ่ะ มันเป็นเรื่องราวของการที่ว่า คุณเองนั่นแหละไม่มีความเพียงพอในเรื่องของความรัก เอ่อสำหรับชาวราศีตุลบางคนบางท่านนั้นก็จะอาจจะหยิบยื่นความรักนี้ให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะได้พบเจอคนที่ถูกตาถูกใจถูกต้องถูกเวลาถูกกาลเทศะนะคะคนที่ใช่มักจะมาในเวลาที่มันใช่มันถูกมันเหมาะเจาะพอดีนะคะคุณอาจจะหยิบยื่นความรักนี้ให้กับใครหรือมีใครบางคนนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้ด้วยเช่นกันมีความเป็นสุภาพบุรุษมีความอ่อนโยนมีความเป็นเจ้าชู้หน่อยๆนิดๆนะคะมีความที่ รู้จักหยิบยื่นความรักให้กับคุณชาวราศีตุลนะคะคนคนนี้มีความอ่อนโยนมีความอ่อนหวานมีการที่เอาใจใส่เก่งนะคะเอาใจใส่เก่งแล้วก็เป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นในเรื่องของการที่ได้พบเจอและเริ่มเรื่องของความรักนะคะเป็นการจุดเริ่มต้นอาจจะเป็นการบอกรักในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้สิบสี่วันวาเลนไทน์พอดีนะคะสิบสี่
ตังวีแปด ตังวีแปดโดนต้องแปด
กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก Valentine's Day นะคะสำหรับใน
เออทีละ
The World โลกนี้นะคะเป็นสากล ซึ่งก็อาจจะมีใครบอกรักคุณในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือคุณเองนั่นแหละไปบอกรักคนอื่นในช่วงวันที่สิบสี่ซึ่งเป็นวันที่เป็นวันแห่งความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นใครอาจจะถือโอกาสนี้ไปบอกความรักความในใจให้กับเขานะคะสำหรับบางคนบางท่านนั้นก็มีเรื่องของความ นอนไม่หลับเครียด รู้สึกว่ามันมีปัญหามากมายเข้ามาสู่ชีวิตมันมีเรื่องราวที่ต้องคิดมากมันซีเรียสมันเครียดมันอาจจะเจ็บป่วยอาจจะเป็นไมเกรนนอนไม่หลับหรืออาจจะมีความคิดมากในเรื่องของการที่คุณผิดหวังในเรื่องของความรักที่คนรักของคุณไปมีคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะมีรักสามเศร้าอะไรแบบนี้สร้างความเจ็บปวดทุกข์ทรมานให้กับคุณหรือคุณนั้นทำงานหนักจนประมาณว่ามันมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขคุณก็เลยนอนไม่หลับเครียดซีเรียสพยายามปล่อยวางบ้างนะคะเรื่องไหนที่แก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปก่อนแก้ไปเป็น step เป็นขั้นๆเป็นตอนๆสิ่งไหนที่สำคัญก็เอาลำดับเรียงลำดับเป็นตอนๆไปนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะซึ่งชาวราศีตุลนั้นก็บอกแล้วว่าเป็นคนที่มีลักษณะของความซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็กล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะคะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณมีการที่กล้าตัดสินใจปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาใครเป็นคนที่มีความหยิ่งทะนงรักศักดิ์ศรีนะคะชาวราศีตุลนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีตุลนะคะราศีตุล ในปีนี้นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวจะมีการย้ายของดวงดาวในเดือนพฤษภาคมประมาณสามดวงด้วยกันซึ่งเป็นดาวตรีเทพนะคะจะเป็นดาวพฤหัสบดีดาว ราหูดาวพระเสาร์ซึ่งจะย้ายในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายสำหรับชาวราศีตุลนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่จะ ที่อยู่อาศัยหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีตุลในปีนี้นะคะพศสองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ซึ่งมันจะมีดาวที่จะย้าย ดาวใหญ่ๆนะคะดาวราหูนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีใดราศีหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นย้ายเข้าสู่ราศีใดราศีหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งปีส่วนดาวพระเสาร์นั้นย้ายเข้าราศีใดราศีหนึ่งเป็นเวลาสองปีครึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดชาวราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเงินเรื่องของการย้ายที่อยู่หรือเปลี่ยนคู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วสำหรับสุดท้ายนั้นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นคนที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาได้อย่าง มั่นคงและก็มั่นใจและก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ซึ่งตรงกับชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลที่มีความซื่อตรงซื่อ ซื่อสัตย์แล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณมีความที่สามารถแก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้ลุล่วงไปนะคะก็ขอ ให้ชาวราศีตุลทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะมีการงานที่มีความมั่นคงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในปีนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนสิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากคิดเสียว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราแค่นั้นก็จบนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ